หากผลงานออกมาเหมือนเดิม ให้ลองเปลี่ยนวิธีการทำงานบ้าง อย่าทำอะไรเดิมๆ แล้วหวังให้ผลออกมาแตกต่างหรือดีขึ้น สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีเมษหรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่พยากรณ์แห่งแสงดาว กับผมนายจันเจ้า วันนี้เรามาดูกันครับว่า พลังงานของการงานและการเงินในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยไพ่ใบแรก ราชินีเหรียญ ไพ่แห่งความมั่นคง และความสามารถในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สัปดาห์นี้คุณจะโดดเด่นเรื่องการจัดการทั้งงานและเงิน คุณอาจต้องรับผิดชอบหลายอย่างพร้อมกัน แต่ก็จะสามารถจัดการได้ดี มีคนไว้วางใจให้คุณดูแลเรื่องสำคัญ การทำงานอย่างมีระเบียบ และรู้จักใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้หมายถึงความมั่นคง รายรับที่มาจากความขยันและความรับผิดชอบ หรืออาจได้รับของมีค่าบางอย่างเป็นรางวัลจากความทุ่มเท ต่อมาคือ The Hierophant ไพ่แห่งภูมิปัญญาและการเรียนรู้จากประสบการณ์ ไพ่ใบนี้เตือนว่า อย่าดื้อกับระบบ บางครั้งการทำตามขั้นตอนหรือคำแนะนำของผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดาย งานที่เกี่ยวข้องกับองค์กร สถาบัน หรือโครงสร้างที่เป็นทางการจะมีความก้าวหน้า และสำหรับบางคนอาจได้รับโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ เช่น การอบรม หรือคำแนะนำที่เปลี่ยนแนวคิดการทำงานให้ดีขึ้นครับ ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้หมายถึงความสมดุลและการจัดการที่มีหลักการ คุณอาจได้รับคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการลงทุน หรือการใช้เงินอย่างรอบคอบ และปิดท้ายด้วยไพ่สิบถ้วย ไพ่แห่งความสุข ความสมบูรณ์แบบ และความสำเร็จที่มาพร้อมความอบอุ่นใจ ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณของความลงตัวในทุกด้าน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ในที่ทำงานและครอบครัว คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างหรือทีมงานที่ดี ทำให้งานสำเร็จอย่างราบรื่น ด้านการเงิน ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงรายได้ที่มั่นคง และความสุขจากสิ่งที่ทำ ช่วงนี้คุณอาจได้ใช้เงินไปกับคนในครอบครัว หรือทำสิ่งที่สร้างความสุขให้กับใจตนเอง โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีเมษคือช่วงเวลาแห่งความมั่นคงที่เกิดจากการลงมืออย่างมีแบบแผน คุณมีทั้งความสามารถและสติในการจัดการสิ่งต่างๆ อยู่แล้ว เพียงแค่เปิดใจรับวิธีคิดใหม่ๆ อย่าทำซ้ำแบบเดิม แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆหลายคนที่ถามกันมามากเลยเรื่องการดูดวงแบบส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด รับรองว่าไม่นานแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือส่งข้อความติชมกันไว้ได้เลยครับ คำพูดเล็กๆของทุกคนคือพลังใจสำคัญของผมจริงๆ แล้วก็ฝากติดตามทั้งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และช่องของผม นายจันเจ้าด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกันบนเส้นทางของแสงดาวและพลังงานดีๆ แบบนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ